นี่คือเลือดของคนที่มีไขมันในเลือดสูงครับ คุณจะเห็นว่าชั้นเลือดของเขาเนี่ยมีลักษณะขุ่นข้นครับ ตัวไขมันตัวนี้เองครับมีโอกาสทำให้เส้นเลือดของคุณอุดตันครับ ถ้าไปอุดตันที่หัวใจจะเป็นเส้นเลือดตีบครับ ถ้าอุดตันที่สมองจะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครับ และนี่คือ 3 เคล็ดลับที่จะช่วยให้หลอดเลือดของคุณกลับมาใสสะอาดแบบนี้ครับ เหมือนกับนักเรียนของหมอแบงค์ที่คอเลสเตอรอลเกือบถึง 300 กลับมา 160 LDL 200 กว่ากลับมา 99 ไตรกลีเซอไรด์เกือบ 300 ครับ เหลือ 89 เท่านั้น ข้อแรกครับ ให้คุณเปลี่ยนการปรุงอาหารจากผัดจากทอดครับ ให้กลายเป็นต้มนึ่งตุ๋นครับ ข้อที่ 2 เปลี่ยนโปรตีนจากสัตว์ให้กลายเป็นโปรตีนจากพืชในบางมื้อครับ เช่นหมูไก่วัวให้กลายเป็นถั่วเห็ดเต้าหู้บ้างครับ ข้อที่ 3 ให้เพิ่มอาหารต้นทางเข้าไปในมื้อครับ หากใครยังไม่รู้ว่าอาหารต้นทางมีอะไรบ้าง แอดไลน์ตามนี้เลยครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor